โอเคครับ และสวัสดี ทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่มาร์ทนะครับมาร์ทมาสตูดิโอนะฮะ ที่นี้มีแต่ความสุขและสนุกนะฮะ นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พี่ไม่ได้ทำคลิปสอนตั้งนานเนี่ยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่มาร์ทจะมาสอนนะครับในการติดตั้งเสื้อเกราะนะฮะ EUP Vest นะครับผม คำเตือน ฟัง น้องต้องฟัง น้องต้องลง EUP เสื้อเกราะ ชุด EUP ก่อนนะครับ 8.0 อะไรก็ตามแต่นะครับ เดี๋ยวพี่ค่อยปล่อยวิดีโอให้นะครับผม นะครับ ในช่องของพี่นะครับผม จริงๆทำไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับ Subscriber นะฮะที่ติดตามเร็ว เขาก็จะได้ดูนะครับ พี่ก็ลบออก แต่เดี๋ยวใจดีนะฮะ นะครับผม รบกวนนะ Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม รบกวนนะครับ อย่างยิ่งเลยนะฮะ Subscribe นะครับผม นะ ถ้าใครชอบนะครับ เนื้อหาที่มีความเจ้มจนนะครับผม นะครับ ของ LSPDFR นะครับ ใน ของประเทศไทยนะฮะ นะ รบกวน Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วพี่ก็จะมีไลฟ์สดนะครับ ให้ดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญที่สุดคือ กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดนะครับ และช่องพี่มี Discord ด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปได้ ใครสนใจหมดตำรวจเชิญ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา ติดตั้ง EUP Vest นะครับ ของคุณฮานาโกะนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับพี่ก็ได้ดาวน์โหลด นะครับผม นะครับ ดาวน์โหลดยังไงนะครับ จะต้อง คลิกตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะถามให้บันทึกไฟล์ แล้วก็กดบันทึกตกลงไปนะครับ ซึ่งพี่มีแล้วนะครับผม พี่มีไฟล์อยู่ตัวนี้นะครับผม ต่อไปสิ่งที่เราต้องการต่อไปก็คืออะไรนะครับ ใน GTA V ของเราเนี่ยนะครับ อัปเดตนะครับ ซึ่งคนที่ลง หมอดตำรวจหรือลงรถตำรวจเนี่ยนะครับ เขาจะทำไว้แล้วนะครับ คือการที่ โฟลเดอร์ create new folder นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า mods นะครับผมพิมพ์ไป อันนี้ตั้งชื่อซ้ำไงนะครับ ระบบมันจะบอกว่าไปแยกไปไฟล์ชื่อเดียวกัน เดี๋ยวมันจะ error นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในโฟลเดอร์ mod ก็จะประกอบไปด้วยอัปเดตกับ x64 นะ เราก็ลาก 2 ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ไอกระจึงพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับสำคัญ 2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็ ซึ่งถ้าใครลง EUP แล้วพี่ว่าตัวนี้เราทำผ่านไปก่อนหน้านี้แล้วอะครับ ต้องลง EUP ก่อนนะครับทำโฟลเดอร์แบบนี้เสร็จแล้วลง EUP แล้วค่อยมาลงคลิปพี่คลิปนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามา เรามาที่ mod นะฮะ แล้วก็เรามาที่ตัวอัปเดตนะครับ x64 นะครับผม x64 นั่นแหละ แล้ว DLC pack นะครับผม แล้วก็ EUP นะครับ นี่ที่พี่บอกนะครับว่าเรานะครับติดตั้ง EUP ก่อน 8.0 ก่อนนะครับผม แล้วก็ dlc.rpf นะครับ x64 นะครับ และย้ำนะครับตรงนี้ก็คือ EUP นะครับ เราจะต้องเอา eup.rpf นะครับ component page.rpf เท่านั้นนะครับผม ไม่ใช่ underscore p no no ไม่ใช่เลยนะครับ เราเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟล์ที่เราโหลดเอาไว้เมื่อกี้นะฮะ มาเปิดอาจึงเข้าให้นะฮะ นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับผมนะ ตั้งใจมากเลยนะเนี่ยนะ มีคนขอร้องขอมาก็เลยจัดให้เลยนะครับ ช่องพี่ถ้าสอนละเอียด คอมเมนต์ข้างใต้ด้วยชมได้สามารถติชมได้นะครับผมข้างล่างนะครับ
Okay.
มันดีต่อใจนะฮะ Subscribe ไปเลยนะครับ อย่าคิดมากนะครับผม การที่ Subscribe นี่มันช่วยทำให้เราได้เข้าถึงข้อมูลเร็วด้วยแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะทำให้ผู้ที่ทำคลิปอะเขามีกำลังใจมากขึ้น ที่จะทำคลิปดีๆ ให้เราดูต่อไป เข้าใจไหมนะบางอย่างเราอาจต้องเสียเงินแต่ยูทูบเบอร์เอามาทำให้อย่างเงี้ยจำเป็นต้องทำแนะนำเลยอ่ะโอเคนะครับเอียมอันนี้ก็เป็นหูฟังนะครับผมนะตัวนี้ก็มีรูปให้ดู preview นะครับผมอย่าลืมนะครับ OpenIV เนี่ยจำเป็นมากนะครับ ก็กด yes นะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้ขออนุญาตปิดไปนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดไฟล์นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ลากเข้ามาเลยนะครับผม ก็จะอยู่ตรง เดี๋ยวเราค่อยไปตรวจสอบกัน นะครับ ทีหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นสายดำนะฮะอันนี้ จริงๆจริงๆถ้าเราอยากได้สายขาวเราก็ลงทับไปเลยนะครับผม นะมันก็จะได้สายขาวก็จะไม่มีสายดำนะครับอันนี้พูดเผื่อไว้ก่อนหลักการของคอมพิวเตอร์นะครับเราต้องเข้าใจก่อน ไฟล์ที่เหมือนกันคอมพิวเตอร์จะไม่ยอมให้อยู่ ที่เดียวกันอย่างเช่น1กับ1จะไม่ยอมนะครับมันจะทับกันเลยเขาจะถามว่าให้ replace ไหมแต่โปรแกรมนี้ไม่ได้ถามมันจะ replace ไปเลย replace คือทับไฟล์ไปเลย นะครับผมตรงนี้นะครับ vest นะครับอันนี้คือชุดเกราะนะฮะสิ่งที่สำคัญคือเรามาดูชุดรูปแบบชุดกันก่อนนะครับทั้งหมดมี5ตัว5ตัวนะครับเราก็ดูดิเราอยากได้แบบไหนนะครับสมมุติพี่มาร์ทนะครับอยากจะได้เซต3นะครับผมทำยังไงกดเข้าเซต3นะครับแล้วก็ลากเข้ามาลากมาเลยนะครับผมลากเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ จริงๆเราลงเซตอื่นก็ได้ครับเราก็เปิดไปแบบนี้แล้วเราก็ลากไปนะครับแต่ว่า ถ้าเราอยากได้เซต3นะครับดูรูปก่อนแล้วลากไฟล์เข้านะครับผม เวส2ก็เช่นเดียวกันนะครับผมดูรูปนะครับผมสมมุติพี่มาร์ทอยากจะได้นะครับ เซต3มีปืนมี taser มาด้วยนะครับผม เซต3นะครับก็เซต3ตัวนี้แล้วก็ลากตัวนี้แหละเข้ามานะครับผม นะฮะ ก็เป็นอันจบ vest 2นะครับอย่างเร็วนะครับ vest 3ต่อไปก็นี่มีเว็บแคมมีกับ เซต1ของ vest 3นะครับก็จะมีเว็บแคมนะครับแต่ถ้าเซต2ก็มีกระเป๋ากุญแจมือนะครับแล้วก็มี เว็บแคมมีปืน กระสุนปืนนะฮะกระสุนปืนสำรองนะครับถ้าใครอยากจัดเต็มนะฮะเซต2ไปเลยกดเซต2นะครับแล้วก็ลากเข้ามา แปะเข้ามานะครับผม อย่าลืมนะ edit mode ก่อนนะเตือนชอบเตือนหลายๆรอบ เดี๋ยว นะครับจะได้เป็นการเข้าหัว นะเวส4นะครับเราก็มาดูสิ เราอยากได้ตัวนี้ไหมนะเซต2ก็จัดไปดีนะฮะ เซต2แล้วก็ลากตัวนี้เข้ามานะครับผม จบ เวส4ละเวส5ก็เช่นเดียวกันเวส5เราก็มาดูรูปก่อนนะครับแต่ไซส์1ไซส์2พี่แนะนำไซส์1นะฮะแล้วก็ลากเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับก็จบเวส5แล้วนะครับเวส6นะครับเรามาดูรูปก่อน นะครับ นะเขาก็จะบอกว่า อันนี้ก็ ซ้ายสุดเป็น Police ใช่ปะขวาสุดเป็น FBI นะครับ Federal Bureau of Investigation นะครับ สำนักงานสอบสวนกลางนั่นแหละนะครับ สมมุติพี่ติดใจพี่ชอบเซต2มาก เลยนะครับ เราก็เอาเซต2ไซส์1นะครับ with AR sling ก็ได้นะครับ หรือว่าไซส์1ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ AR sling นี่พี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นสายปืนหรือเปล่า นะครับผม แล้วก็ลากตัวนี้เป๊ะเข้ามานะครับผมนะต่อไปนะ vest 7นะฮะ vest 7เราก็ดูสิ ก็มี 2 แบบนะครับ ถูกใจ vest เซต1นะฮะ ก็นี่นะครับ เซต1นะฮะ ก็ลากเซต1เข้ามานะ จัดไปลากเซต1เสร็จนะครับ ก็เสร็จ vest 7อันอย่างรวดเร็ว vest 8เราก็ดูรูปก่อนนะครับผม จริงๆมันมีอันเดียวแหละ เราลากไปเลยนะครับ โน้ตนะครับว่าจะต้องมี mp_m free mode นะครับ vest 9นะครับ ก็ มี vest เดียวนะครับ แต่ว่าพี่แนะนำไซส์1เช่นเคยนะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ โอเค จบ vest 9อย่างรวดเร็ว vest 10นะครับ เราก็มาดูก่อนนะชุด นะครับ setup 1แล้วก็ลากเข้ามา จบ vest 11นะครับ ดู เขาบอกว่าเซต2กำลัง coming soon นะฮะ เซต1มีให้เซต1ตอนนี้ก็ ลากเข้าไปนะฮะ โอเค ทางนี้นะครับ ตอนพี่ลงอ่ะบอกจริงๆเลยครับ พี่ก็ ลองดูไฟล์ว่ามันใกล้กันไหม ถ้ามันใกล้กันก็คือมันก็จะลงแล้วมันไปทับซ้อนกัน เราก็ตรวจกันก่อนนะครับว่ามันได้ชุดที่เราอยากได้ไหมอ่ะสมมตินะครับ เราอยากจะตรวจครับว่าเราลงได้ถูกต้องไหมนะครับ เราก็ ดูไฟล์สักตัวหนึ่งนะครับผม สมมติ vest 11เราลงไปแล้วนะครับผม vest 11เนี่ย setup 1เนี่ยนะครับว่ามันถูกต้องไหม เซตเนี่ยเราต้องดึงตัว นี่ ครับ แล้วก็ต้องเอา ชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ ลอง search ดูนะครับผม เนี่ยแล้วก็มา search ในนี้นะ แล้วก็กดเข้าไป ไม่เจออะไรใช่ไหม เพราะว่าเราลืมกด X ตรงนี้นะครับ เราต้องกด X นะครับ มันก็จะมานะครับ เดี๋ยวดูหน่อยซิว่ามันชื่ออะไร test 004 เดี๋ยวเราไปพิมพ์ไป 004 น่าจะเจอ นะครับ 004 ก็มีแบบนี้นะประกาศราชนีนะเนี่ยก็เป็นชุดเกราะนะครับที่เราลงนะครับเราก็ตรวจได้นะครับตรวจแบบนี้นะว่ามันลง ได้ไหมนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็น texture ของ ชุดเกราะนะครับเป็นรูป ชุดเกราะโอเคเดี๋ยวพี่มัดพาพิสูจน์เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่า นะฮะ ทำไปให้ดูเลยนะครับผม ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมทักเพจพี่มานะมันมีค่าบริการพี่จะจัดการให้หมดเลยนะครับผมแต่อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ ยังไม่ได้ตั้ง ราคานะครับแต่ว่า ถ้าใครแบบว่าลงผิดเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชัวร์ มาให้พี่ดูมาให้พี่ เขาเรียกว่าทำเลยนะ เพจพี่ส่วนใหญ่พี่จะไม่ค่อยมีเวลามาให้คำปรึกษาเท่าไหร่พี่ น้องยื่นเรื่องบอกว่าหนึ่งก็คือน้องมีปัญหาอะไรมาน้องอยากจะลงอะไรอะไรแบบนี้นะครับสองนะครับน้องจ่ายเงินแล้วก็อันดับที่3ก็คือ ให้ปฏิบัติตาม คำแนะนำของพี่ เราลืมเปิด Raid Plugin Hook นะฮะ Raid Plugin Hook นะครับสำหรับใครนะครับที่ลืมนะฮะ ฟังก์ชันการ เข้าหน้าจอแบบเต็มรูปแบบนะครับเราขอแนะนำเลยนะครับ Ultimate Enter นะฮะเดี๋ยวพี่ดูหน่อยซิว่า Raid Plugin Hook มาหรือยังนะครับผม กำลัง เดี๋ยวขอ รอแป๊บนะครับผมจริงๆควรจะ โหลดก่อนถึงหน้านี้นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูนะครับผม มันจะขึ้นอยู่มุมขวา ของจอนะครับถ้าเลทสำเร็จเนาะ นะ รอก่อน รอไปดินะฮะ จริงๆมันจะไม่ขึ้นหน้าแบบนี้เลยมันจะไม่ขึ้นป้าคุณป้าคนนี้ด้วย จะขึ้นเป็นรูป ผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่แล้วก็ CJ แล้วก็ เทเวอร์อะไรก็ตาม แล้วก็เป็นรูป ที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับผม มันรอโหลดก่อนกับ Raid Plugin Hook นะครับ แต่อันนี้เราเปิด raid ไม่ทันไงแต่ถ้าน้องเปิด raid ไม่ทันแล้วเข้าเกมมีปัญหาน้องก็เปิดเกมใหม่เท่านั้นเนาะ เปิดเกมใหม่แล้วก็ตอนที่มันขึ้น R เป็นตัวดาวดาวอะครับเป็น R ดาววิ่งเป็น สีขาววิ่งรอบแฉกดาวอะครับ น้องก็เปิด raid plugin hook รอไว้เลยนะครับ นะ ก็จะ raid สำเร็จ นะครับ โอเค รอมันโหลดก่อน ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวมันจะแวบ มันเป็นงี้แหละ เดี๋ยวรอโหลดก่อน ปลั๊กอินมันเยอะมาก มันเยอะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาส่งที่โรงพักนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็มัน force duty ให้อัตโนมัติเลยนะครับผม การตั้งค่า raid plugin hook ก็มีสอนคลิปอยู่นะครับ แล้วกด F11 นะครับ เพื่อเปิด EUP EUP ตัวนี้ที่พี่บอกไงว่าเราต้อง install ก่อนนะครับ EUP ก็จะมี โอ้ย เดี๋ยวไปไกลจากเพลงมารุนไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ คลิปนี้นะ ไม่ได้เลยนะครับ ค่ายเพลงเขาแว็บเดียวนะฮะ โดนแจ้งร้องเรียนลิขสิทธิ์เลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดของเรามี EUP แบบนี้แล้วถูกไหมนะ แล้วก็แต่งเป็นอะไรก็ได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนใช้นะครับ ว่าเราจะเจอเจ้าตัวชุดเกราะยังไงนะครับ เราก็มาที่ Create Outfit แล้วก็ตั้งสักอย่าง 1 2 3 4 นะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ PD อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องตั้งชื่อแบบพี่นะ อันนี้พี่ทดสอบ เดี๋ยวพี่จะตั้งว่ามาร์ทสตูดิโอนะครับผม เพื่อเป็นการนะครับ เทิดทูนเกียรติของช่องพี่นะ <laughs> เราเล่นนะ เราเล่นนะ นะครับผม เราจะดูได้ยังไงนะครับ Armor เนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดเกราะที่เราลงเนี่ยก็จะมีแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมเราก็เลือกไปนะครับ อันนี้ชุดเกราะบางตัวก็มากับ EUP นะฮะ ก็จะมีชุดเกราะแบบนี้แบบนี้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะเข้าใจไหมครับ โอเค นะ ก็มีแทบทุกรูปแบบนะฮะ ที่จะสร้างสรรค์มาได้นะฮะ โอเคนะครับผม โอเคนะครับ อย่าลืมนะฮะ กด Subscribe นะฮะกด Subscribe กดไลค์แรงๆนะฮะแล้วก็ อย่าลืมเวลากด Subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับเวลาพี่มาร์ทไลฟ์สดนะเดี๋ยวพี่มาร์ทจะมา สอนเล่นกันนะฮะบางทีถามเข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะฮะ เข้าใจไหมนะฮะถามเข้ามาในไลฟ์ได้เลยเดี๋ยวพี่ก็จะตอบนะครับ แต่บางอย่างที่มันยาวเกินไปอาจจะตอบไม่ได้หรือลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยอย่างเช่นเรื่อง mod ชื่ออะไรครับอะไรอย่างเงี้ย พี่อาจจะลืมแล้ว ฉะนั้นต้องเห็นใจพี่ด้วยนะครับส่วนที่พี่จำได้ก็ถามมาได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะพยายามตอบ นะฮะโอเคยังไงนะครับอย่าลืม นะพี่ก็คิดว่าพี่นะตั้งใจสอนนะ LSPDFR นะครับเพราะฉะนั้นนะอย่าลืม Subscribe แรงๆนะครับให้พี่มาร์ทด้วยนะครับเพื่อพี่มาร์ทจะได้มีกำลังใจไงนะฮะ พอเราได้ Subscriber เยอะๆอย่างเงี้ย1,000เราก็จะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วถูกไหมอันนี้พูดกันตรงๆนะครับแล้ว ยูทูบเบอร์เขาก็ จะมีกำลังใจนะฮะอันนี้ ก็คนละ Subscribe กันก็พอนะแล้วนะครับทุก สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับพี่มาร์ทก็จะมาไลฟ์สดกันนะครับอยู่ใน Discord พี่มาร์ทนะครับ ว่าพี่มาร์ทมีอะไรเล่นอะไรยังไงนะครับว่าพี่มาร์ทจะไลฟ์ตอนไหนนะครับคนที่อยู่ใน Discord ก็จะรู้ ก่อนนะเพื่อนนะฮะว่าพี่มาร์ทจะไลฟ์อะไรบางทีก็จะรู้ก่อน5นาที1ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพราะบางทีพี่ก็ไม่ว่างไงพี่ก็ต้อง ไลฟ์ แบบเร่งด่วนอะไรแบบนี้แต่ว่าพี่ก็เตรียม mod มาเป็นวันเลยนะฮะ เนี่ยนะครับเข้าไปดูได้นะครับใน playlist ช่องของพี่มานะครับ GTA V LSPDFR Live นะครับผมนะก็มีประมาณกว่า30กว่าอันแล้วนะฮะแต่อันที่พี่อยาก ตั้งใจจริงๆนะฮะทำแบบเหนื่อยมาก CSI นะครับผม Crime Scene Investigation ไปดูกันได้นะครับผมนะ เฮ้ยเหนื่อย1วัน เบาๆนะครับ อันนี้ซีซั่น2ยังไม่มาเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเมื่อไหร่โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะ love ทุกคนนะบ๊ายบายจ้า ลืมนะฮะ นะฮะสำหรับหูฟังนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราต้อง armor เสร็จแล้วใช่ไหมเราตั้งชื่อเสร็จใช่ปะตั้งชื่อ blah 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 อะไรก็ได้ อ่ะมัดมาสตูดิโอใช่ไหม นะอย่าลืมกด save นะฮะมันจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ถ้าเราอยาก จัดการเครื่องแต่งกายใหม่นะฮะแต่ภายใต้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะแล้วก็นี่นะครับผม นะ ตัวนี้ edit ไปเลยนะครับแล้วก็สำหรับหูฟังอยู่ตรงไหนนะครับผมไม่ใช่ที่ ear นะฮะแต่อยู่ที่ mask นะฮะ หลายคนตกใจนะฮะ ว่าทำไมเป็นเช่นนั้นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะนะฮะพี่ค้นหาแล้วมันเจอตรงนี้ นะครับ มันอยู่ตรงแถวไหนวะ นี่นะครับ ประมาณ129นะครับผมนี่เห็นไหมก็จะเป็นหูฟังนะครับนี่เห็นไหมเท่ไหมเท่ทำไปเล่น กดเซฟ นะฮะ นะครับก็จบ จริงๆจบโดยไม่มีอะไรมากั้นแล้วนะครับโอเคบ๊ายบาย